Love Eternal Night รักในคืนนิรันดร์ บทที่ สิบเอ็ด ความสับสน ที่มหาวิทยาลัย รถหรูขับเข้ามาจอด ชอนลงจากรถและจะรีบไปเข้าเรียนทันที ฮาคินที่ยังอยู่ในรถ เปิดกระจกพร้อมเอ่ยรั้ง วันนี้ตอนเที่ยงมากินข้าวกับฉันนะ ชอนหยุดเท้าที่ก้าวเดิน พร้อมกับหันมาตอบ ผมจะไปกินกับเพื่อนๆที่โรงอาหาร เชิญพี่คินกินคนเดียวไปเลยครับ นี่ อย่าทำแบบนั้นสิ ฉันกำลังจีบนายอยู่นะ อย่าเกลียดกันถึงขนาดไม่อยากกินข้าวด้วยสิ เงียบไปเลยนะ ชอนวิ่งกลับมาที่รถ พยายามจะเอามือไปอุดปากของฮาคิน พร้อมกับหันมามองซ้ายขวา เพราะมีคนได้ยินไปเยอะเลย น่าอายชะมัด แถมคนตรงหน้ายังเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยนี้อีก แบบนี้ต้องมีคนเอาไปพูดเยอะแน่ ว่าอาจารย์ฮาคินกำลังตามจีบนักศึกษาอยู่ ขอบอกให้รู้อย่างชัดเจนอีกที ว่าฉันเป็นแฟนนายนะชอน น้ำเสียงนั้นฟังดูแปลกๆ จู่ๆเขาก็ดูน่ากลัวขึ้นในสายตาของชอน ผมรู้ว่าเราตกลงเป็นแฟนกันแล้ว แต่ว่าไม่เห็นต้องพูดเสียงดังแบบนี้เลยนี่ ผมอายคนอื่นเขานะ ที่อายเพราะมีแฟนเป็นผู้ชาย หรืออายเพราะว่านายไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉัน นั่นสินะ เรากำลังรู้สึกยังไงกันแน่ ชอนคิดในใจก่อนจะหาคำตอบให้ฮาคิน แต่ว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกันเหมือนที่คนอื่นเขาเป็น ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกพี่คินบอกว่าผมเป็นเมีย ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นแฟน แต่ความสัมพันธ์ของเรามันไม่ปกติ ผมไม่ได้ชอบพี่คิน และไม่อยากคบพี่เป็นแฟนด้วย ประโยคนั้นทำเอาฮาคินอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะสนทนาต่อ ฉันถึงได้จีบนายอยู่นี่ไง แต่เราเป็นแฟนกันแล้วทำไมต้องจีบ เพราะนายยังไม่รู้สึกดีๆกับฉัน ฉันก็เลยอยากทำให้นายชอบ ด้วยการบังคับให้ผมทำนู่นทำนี่ตามใจพี่คินน่ะเหรอ แบบนั้นใครจะชอบลง ประโยคหลังชอนเอ่ยเสียงเบา พร้อมกับก้มหน้าหลบตาอีกฝ่าย ฮาคินจ้องมองร่างบางนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะออกคำสั่ง ขึ้นรถ ครับ ชอนทำหน้างงๆ ฉันบอกว่าให้ขึ้นรถ แต่ว่าผมต้องไปเรียน จะเดินมาขึ้นเอง หรือจะให้ฉันลากนายขึ้น น้ำเสียงของร่างสูงดุขึ้นเรื่อยๆ และที่น่าแปลกคือมันทำให้ชอนเริ่มกลัว ก็ก็ได้ครับ เขาก็เป็นซะแบบนี้แล้วใครจะไปชอบกันล่ะ ชอนเดินมาขึ้นรถ นั่งลงและปิดประตูรถ จากนั้นก็โดนกระชากแขน พอตัวหันไปตามแรงกระชาก ก็ถูกปากหยักประกบจูบเข้าให้เสียแล้ว ร่างบางร้องท้วงในลำคอ สองมือก็พยายามดันอกแกร่งให้ถอยออก แต่ไม่เป็นผล จึงใช้มือทุบลงไปที่บ่าใหญ่แรงๆ พยายามหันหน้าหนีและผลักใบหน้านั้นออก จนในที่สุดเขาก็หลุดพ้นจากพันธนาการ ทำไมทำแบบนี้ครับ หยุดดื้อรั้น ฮาคินตวาดเสียงใส่ พร้อมกับมีควันดำจางๆลอยออกมาจากปาก หากไม่สังเกตก็จะไม่มีใครเห็นควันนั้น เพราะมันจางมาก ร่างบางที่ดื้อดึงเมื่อครู่ตอนนี้นั่งสงบเสงี่ยม เขานิ่งไปเหมือนคนไร้สติ นายต้องรักฉันสิ เข้าใจไหม ฮาคินออกคำสั่งครับ ผมรักพี่คิน ไหนลองพูดอีกทีสิ ฉันจะถ่ายวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐาน มือหนารีบหยิบมือถือขึ้นมาอัดวิดีโอทันที ผ่านไปไม่นานชอนก็ออกมาจากรถและเดินเหม่อลอยเข้ามาในตัวอาคารเรียน เขาเดินไปเรื่อยๆ และกำลังจะขึ้นบันได ชอน คาร์เตอร์เดินเข้ามาหา และมีทามัสเดินตามมาด้านหลัง ก่อนจะเอ่ยทักชอนอีกคน ไงมึง ทำไมดูเหม่อๆวะ ไม่พูดเปล่า แต่ยกแขนมาคล้องคอชอนด้วย ทำให้ชอนหันมามองเพื่อน และสติก็เริ่มกลับคืนมา เอ้านี่พวกมึงมากันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ชอนถามด้วยท่าทางงงๆ นั่นทำให้เพื่อนๆแปลกใจ เพราะรู้สึกได้ว่าตอนนี้ชอนไม่ปกติ เห็นมึงเดินเหม่อเข้ามา กูกับไอ้เตอร์ก็เลยรีบตามมึงมาเนี่ย เดินเหม่ออะไรขนาดนั้น คิดอะไรอยู่วะ หรือว่าจะมีความรัก เจอสาวที่ไหนถูกใจเข้าหรือเปล่าครับคุณเพื่อน ชอนได้แต่ทำหน้าเหวอในขณะที่ทามัสกำลังคิดเองเออเอง ไม่เป็นอะไรใช่ไหม คาร์เตอร์ถาม อืม ไม่เป็นไร ชอนหันมาตอบ และได้เห็นฮาคินที่กำลังเดินมาพอดี ทำให้ดวงตาคู่นั้นจ้องมองไปยังร่างสูงในชุดสูทสีดำที่ยืนห่างออกไปไม่ไกลมาก ฮาคินส่งยิ้มมาให้ นั่นทำให้ชอนถึงกับใจเต้นแรง และเหมือนจะนึกออกว่าตัวเองเพิ่งจะบอกรักพี่คินไปหมาดๆ คาร์เตอร์เห็นใบหน้าสีแดงก่ำของร่างบาง จึงหันไปมองตามสายตาที่ร่างบางมองอยู่ และได้เห็นว่ามีอาจารย์ฮาคินยืนอยู่ตรงนั้น ทำไมเป็นไอ้อาจารย์นี่อีกแล้ว เขาทำอะไรนายหรือเปล่าชอน คาร์เตอร์มีอาการเหมือนคนที่พร้อมบวก หากฮาคินทำให้ชอนต้องเดือดร้อน เปล่า พี่คินก็น่ารักดี พี่คิน
พี่คิน
เสียงของคาร์เตอร์กับทามัสดังประสานกันด้วยความตกใจ ที่ร่างบางเรียกอีกฝ่ายว่าพี่ มันดูสนิทสนมกว่าอาจารย์กับลูกศิษย์ไปแล้วนะ ทำไมเหรอ เมื่อเห็นว่าเพื่อนๆตกใจกันใหญ่ ชอนก็ทำหน้าสงสัย เรียกแฟนว่าพี่ไม่เห็นจะแปลกเลยนี่ คาร์เตอร์ตาเบิกกว้างทันที นี่ชอนเป็นแฟนกับอาจารย์ฮาคินตั้งแต่ตอนไหนกัน แถมตอนนี้ร่างบางก็ดูเหมือนว่าสติจะยังกลับมาไม่ครบอีกด้วย เพราะท่าทางดูหลงอาจารย์ฮาคินจนแปลก ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ เขาก็ต้องมาคอยตามทำร้ายนายทุกที ฉันจะไม่ทน ประโยคนั้นทำให้ชอนสงสัยอยู่ใช่น้อย แต่ก็ยังไม่ทันได้ถามอะไร เพราะพอคาร์เตอร์พูดจบก็หันเดินไปหาอาจารย์ฮาคิน พร้อมกับพุ่งหมัดใส่ไปที่มุมปากของคนที่เป็นอาจารย์ทันที เฮ้ย ไอ้เตอร์ นั่นมึงทำอะไรวะเนี่ย ทามัสรีบเข้ามาจับคาร์เตอร์เอาไว้ เป็นจังหวะให้ฮาคินต่อยสวนคาร์เตอร์กลับพอดี ไอ้มัส มึงปล่อยกู คาร์เตอร์ผลักเพื่อนออกทำให้ทามัสล้มก้นกระแทกพื้น และกำลังง้างหมัดเพื่อจะต่อยฮาคินอีก พอได้แล้ว ชอนตะโกนเสียงดัง จากนั้นก็ยกมือขึ้นมากุมที่ขมับทำให้ฮาคินกับคาร์เตอร์ต้องหยุดชะงัก และหันมาให้ความสนใจกับร่างบาง เป็นอะไรหรือเปล่า ฮาคินถาม เขาเผลอแสดงท่าทางความเป็นห่วงออกมา ขาก็ขยับจะก้าวเข้าไปหาชอน ก่อนจะรู้ตัวว่าเผลอลืม เมื่อเห็นคาร์เตอร์ที่รีบเข้าไปดูร่างบางใกล้ๆ จึงได้หยุดเท้าเอาไว้ไม่เข้าไปดูชอน ชอน นายเป็นอะไร คาร์เตอร์ถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ฉันปวดหัว งั้นไปพักก่อนดีไหม ไม่เป็นไร พาฉันไปเข้าเรียนเถอะ งั้นให้ฉันช่วยประคองนายนะ ร่างบางพยักหน้าตอบกลับ ก่อนจะเดินไปตามที่คาร์เตอร์พาไป ทามัสงงเอามากๆ เขามองอาจารย์ฮาคินสลับกับมองคาร์เตอร์และชอน จากนั้นก็ลุกแล้วเดินตามเพื่อนไป ฮาคินกัดฟัน มองจ้องร่างบางที่เดินอยู่ข้างกายของคาร์เตอร์ เห็นแล้วมันหงุดหงิดขึ้นมา แกกับฉันมีเรื่องต้องคุยกัน ไอ้คาร์เตอร์ เขาเอ่ยกับตัวเองก่อน กันอยู่ที่หน้ารถสักพัก ก่อนที่ฮาคินจะขับรถมาจอดต่อท้ายรถของคาร์เตอร์ ร่างสูงลงจากรถด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียว เขาเดินปรี่เข้าไปหาคาร์เตอร์ กระชากคอเสื้อแล้วต่อยไปหนึ่งหมัด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเร็วมาก ชอนเองก็ตกใจมากว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำบ้าอะไรเนี่ยอาจารย์ ต่อยเพื่อนผมทำไมครับ ดูท่าตอนนี้สติของชอนจะกลับมาแล้วทำให้พูดต่อว่าพร้อมกับรีบเข้ามาขวาง ไม่ให้ฮาคินต่อยคาร์เตอร์อีก แต่คนตรงหน้าก็ไม่สนใจเสียงที่เขาพูดออกมาเลย อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าแกจะทำอะไร เรื่องของฉัน แกอย่าเสือกเข้ามาขวางอีก ไม่งั้น ฉันได้ฆ่าแกตายจริงๆแน่ ที่ฮาคินพูดแบบนั้น เป็นเพราะคาร์เตอร์เคยขัดขวางเขามาแล้ว ก็ลองดูสิวะ มาดวลกันให้รู้ไปเลยว่าใครกันแน่ที่จะตายก่อน คาร์เตอร์เตรียมจะพุ่งเข้าหาฮาคิน แต่ชอนก็กอดเอวเขาเอาไว้แน่น เรื่องวันนี้นี่มึงตั้งใจสินะ ฮาคินชี้หน้าและพร้อมบวกจึงเดินเข้าหาคาร์เตอร์ทำให้ชอนปล่อยมือจากเอวของอีกคน และหันมาใช้สองมือดันอกแกร่งของฮาคินเอาไว้ ใช่ กูตั้งใจ กูเป็นผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องเจ้านายไม่ให้ถูกมารร้ายครอบงำยังไงล่ะ เขาเน้นคำว่ามารร้าย และท่าทางก็บอกอย่างชัดเจนว่า มารร้ายที่พูดถึงนั้นคือฮาคิน ชอนฟังที่สองคนนั้นคุยกันแล้วก็งง อาจารย์ฮาคินดูเหมือนจะรู้จักกับคาร์เตอร์มาก่อน คาร์เตอร์เองก็ดูเหมือนว่าจะรู้จักกับอาจารย์ฮาคินดี ชอนได้แต่คิดว่าทั้งสองคนมีอะไรปิดบังเขาอยู่หรือเปล่า พอกันทั้งคู่เลย อย่ามาทะเลาะกันที่หน้าบ้านฉัน ร่างบางตะโกนออกมาเสียงดัง เขายืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างคนทั้งสอง ใช้มือทั้งสองข้าง ดันอกของทั้งสองคนไม่ให้พุ่งเข้าหากัน แต่เขาก็ตัวแค่นี้ แรงก็มีนิดเดียว จะสู้แรงของคนทั้งสองได้ยังไง ว่าแล้วฮาคินกับคาร์เตอร์ ก็เดินเข้าหากันอย่างไม่สนใจชอน แขนเรียวที่ดันหน้าอกของคนทั้งสองอยู่ก็งอเข้าหาตัว ทำให้ร่างสูงทั้งสองคน เข้ามาประชิดตนทั้งทางซ้ายและขวา บรรยากาศแบบนี้มันช่างน่าอึดอัดนัก พวกนายทั้งสองคนรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะไม่พูดหาใครเลย เมื่อพูดจบก็หันหลังเดินกลับเข้าบ้านทันที อยากจะตีกันให้ตายก็ตีกันไปเลย เขาจะไม่สนใจแล้ว เพราะแค่นี้ก็เหนื่อยเป็นบ้า เฮ้ย ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกันนะ ทำไมพวกนายสองคนถึงได้แรงเยอะกันแบบนี้เนี่ย เขาบ่นพึมพำในขณะที่กำลังเข้าบ้าน แต่เมื่อชอนเดินเข้าบ้านไปแล้ว ชายร่างสูงทั้งสองคนที่กำลังจ้องหน้ากันอยู่ ก็ได้เวลาคุยกันอย่างจริงจังสักที ฉันจะฆ่าชอน ฮาคินเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เขาตั้งใจที่จะทำตามความต้องการของตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว จะวันนี้หรือพรุ่งนี้ เขาก็ยังคิดที่จะฆ่าชอนอยู่ดี ถ้าชอนเป็นอะไรไป ฉันก็จะฆ่าแกเหมือนกัน คาร์เตอร์ก็ใช่ว่าจะยอม เขาเดินเข้าหาคนตรงหน้าไปอีกก้าว ทำให้ตอนนี้ทั้งสองคนยืนชิดติดกันกว่าเดิม ต่างฝ่ายต่างจ้องมองตาของอีกฝ่ายด้วยความไม่พอใจ อย่ามาขัดขวางฉัน ฮาคินเอ่ยบอกเสียงแข็ง ฉันจะไม่มีวันยอมให้แกฆ่าเขาได้ ไม่มีทาง คาร์เตอร์ก็ตอบกลับเสียงแข็งเช่นกัน งั้นมาคอยดูกัน ว่าหมาที่รักเจ้านายอย่างแก จะปกป้องชอนได้สักกี่น้ำ พูดจบฮาคินก็เดินกลับมาขึ้นรถ แล้วเหยียบคันเร่งออกไปด้วยความเร็วแรง ค่ะแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ Love Eternal Night รักในคืนนิรันดร์บทที่ สิบเอ็ด ฮาคินนี่ยังไงนะ เขาไม่พอใจอะไรก่อน <laughs> ตัวเองก็เอาแต่จะตามฆ่าชอนใช่ไหม แล้วจู่ๆก็แบบมาห่วงก้างอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยทุกคน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในตอนต่อไปนะคะ ว่าทำไมฮาคินถึงเป็นแบบนี้ ฮาคินเขาแปลกๆเนาะใช่ไหมอ่าคลิปนี้กว่าจะได้มาก็หงุดหงิดน่าดูเลยค่ะทุกคน พอดีว่าไมค์ตัวเก่าที่ใช้อัดเสียงอยู่เป็นประจำอะพังจ้า แล้วก็อันนี้เพิ่งได้ไมค์ตัวใหม่มา แล้วก็ใช้ไมค์ตัวใหม่อัดเสียงนะคะ เพราะงั้นวันนี้คลิปนี้เสียงอาจจะมีความแปลกๆมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะทุกคน หรือเดียจะชินกับไมค์ตัวเดิมก็เลยไม่ชินกับไมค์ตัวนี้ก็ได้มั้งนะคะ แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะออกมาดีแหละเนาะ เพราะเดียก็เลือกแล้วก็พยายามคัด <laughs> หลายไมค์หลายตัวแล้วก็แบบเออลองอัดดูหลายเทคหลายรอบเลยเหมือนกันค่ะ คิดว่าอันเนี้ยเป็น อ่า เป็นเสียงที่ดีที่สุดแล้วกับไมค์ตัวนี้ที่ซื้อมาใหม่อะนะคะ เพราะว่าไมค์ตัวเก่าพังคือเสียดายมากเลย จริงๆอยากได้ไมค์ตัวเก่าเหมือนกันนะ คือแบบไมค์ตัวเก่าอะเดียก็ไม่ทันคิดอะทุกคน คือเดียเห็นว่ายี่ห้อยี่ห้ออันเนี้ยอันใหม่ที่เดียซื้อมาเนี่ย มันก็เหมือนกับอันเก่าอะเออ เพียงแต่มันคนละยี่ห้อเนาะ แต่ว่ารูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับตัวเก่าหมดเลย แต่ทีนี้ตัวเก่าของเดียมันรู้สึกว่ามันจะเก็บเสียงได้ดีกว่า มันไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเนาะ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นไมค์ที่เก็บเสียงได้ดีเกินขนาดเกินจนแบบว่าแม้แต่เสียงสูดลมหายใจฟอดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ยิน แต่สำหรับไมค์ตัวนี้ได้ยินแรงมาก เสียงลมเสียงพัดลมหรือแบบมีรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังๆวิ่งผ่านบ้านนี่คือแบบได้ยินชัดเจนเลย เหมือนกับเดียเริ่มทำงานใหม่เลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นไมค์ตัวใหม่ หากมีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะคิดถึงเดียเหมือนที่เดียคิดถึงทุกคนนะ ตอนนี้เดียก็ได้อัปเดตตอนที่สิบสาม สิบสี่ อ่า สิบสี่แล้ว อัพไปถึง เอ้ย สิบห้าแล้ว อัพไปถึงตอนที่สิบห้าแล้วค่ะทุกคน แต่ว่า อ่า ยังพากย์เสียงอยู่ที่สิบเอ็ดอยู่เลยเนาะ ใครที่อยากตามอ่านก็เข้าไปตามอ่านกันได้นะจ๊ะ ไม่ ไม่รอฟังเสียงก็ได้นะ แต่ใครที่แบบ เออ ไม่สะดวกเรื่องอ่านก็รอฟังเสียงจ้า ฟินดีด้วยเนาะ <laughs> เขิน ช่วงนี้ฝนก็ตกอยู่ประจำเลยนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย